เครื่องในอ่ะไม่ยุ่งเลย
ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่ง
ไม่ชอบเครื่องในเหรอ
เออ กินได้แต่เลือดที่มัน อยู่ในข้าวมันไก่อ่ะ
เลือดอ๋อ
ไก่
เลือดที่เขาแถมมากับข้าวมันไก่
ไก่จริงๆก็ไม่อยากกินนะลองกินหน้าบ้านดูก็เออ ก็ได้วะก็มันไม่ได้มีรสชาติอะไร
กุยช่ายกินเป็นปะ ขนมกุยช่าย ไม่รู้จักอีก
เฮ้ยไม่รู้จักเหรอรู้จักดิ
มันมีผักไม่กิน
เฮ้ยพี่ยังกินได้
เออแมวกุ้ยช่ายเลย
รู้จักปะ ไม่รู้จักว่าแล้ว
รู้จักนะคุ้นๆแวบ
หรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อมาให้กิน
กลมสีขาวอ่ะ
พี่ดาไม่ต้อง
ๆอย่าเลยไม่อร่อย
ข้างในเป็นไส้ผัก
พี่ดาไม่ต้อง
ฮะ
ไม่ต้องมีผักข้างใน เสียตังค์เปล่า
อืมเด็กไม่กินผัก
ไม่อร่อย
ซื้อไหมพวกพี่กินก็ได้
เอาแบบ
ไอ้ยะ
รออยู่พี่ดา
ไส้หน่อไม้ไงไส้หน่อไม้กินปะ
เออ
ไม่กิน
อะไรอะบอยไม่กิน
ไม่รู้จัก
เพราะมันเป็นผักไง
ผักผัก
มันไม่กิน
โอ้
ไม่ดีนะไม่กินผักนะ
อ่านหมดแล้ว
เห็นหมดแล้วเหรอ
มีคนรวมๆมาเยอะๆ
อ๋อเนี่ยแต่ละอันไงใหญ่ๆโอเคโอเค
เห็นแล้วอ่านหมดแล้ว นั่งซูมอ่านอยู่
ไอ้ยา
อ๋อแต่ละเดือนอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
หล่อไหมหล่อไหม
หมาม้าบอกว่าขอสามอันนะ
อ๋อเหรอ
บอกให้ไบร์ทจ่ายตังค์ด้วย
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ย กระตุ้น
ไม่ได้เยอะเลยบาย
อันนี้ไบก็ได้เองใช่ไหม
ไบร์ทก็ได้เองไง
เออถ้าจ่ายตังค์
เอาไปทำอะไรวะ
เฮ้ยจ่ายตังค์แบบ
จ่ายตังค์ไปก็ได้เอง
รีบไปแล้วเลย
ไง มาฟัง
เจอกันนะ
กราบ
ว่ายเป็นไหม อะไรวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ โหเป็นนักมวยเลย
พรุ่งนี้5 โมงไปไหนนะตี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อเนื้อทอดมาให้กินก็ได้
5ไปไหน
ไปเรียน
ตื่นตี 5
เนื้อ
ไปเรียนตื่น5:30
ตื่นห้าครึ่งก็ไปเรีย้นให้ทัน7
โอ น่าสงสาร
โมงไง
ต้องการทางด่วนว่า
แต่ตอนเราเรียนก็อย่างนี้แหละ
อย่าใช้คำว่าเราที่เรียนบ่าย 2
โอ้พี่เช้าอ่ะ
ไปไหนอะถอยตูดเข้านี่เหรอ
เฮ้ยเราเข้านี่เลย
เข้านี่แล้วก็จอดใช่ไหม แล้วก็ลงไปอีกรอบนึง